สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND วันนี้มี product ใหม่ภูมิใจนำเสนอหลายๆคนเรียกร้องมาปีที่แล้วไฟสุดฮิตของ Ulanzi นะครับ แอล ศูนย์ สอง สาม กับ ศูนย์ สอง สี่ แต่ลูกค้าบางคนก็จะบอกว่ากำลังไฟมันน้อยไปหน่อยแค่ ห้าสิบ วัตต์ วันนี้ Ulanzi จัดให้ตามคำขอซีรีส์ เอ็ม แอล หนึ่งร้อย บี ไอ เจ้าตัวนี้นะครับ ไฟพกพากำลังไฟ ร้อย วัตต์ อย่างแรกเลยครับ แกะกล่องกล่องเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะ แกะมาก็จะเจอคู่มือบอกสเปครายละเอียดข้างในทั้งหมด แล้วก็จะมีเท่านี้เลยในกล่องนะครับ จะมีแค่ตัวไฟเลยนะ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยตัวอะแดปเตอร์ต้องซื้อแยกนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์สายอะไรเนี่ยไม่มีให้เลย มีแค่ตัวไฟแล้วก็ reflector ให้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวยาง diffuser สำหรับ soft แสงนะ อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้เขียนเลยครับ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ Ulanzi ด้านข้างเนี่ยไม่มีช่องระบายอากาศเลยนะ เรียบๆเลยด้านล่างนะครับ จะมีตรงนี้เกลียวหนึ่งต่อสี่ วัสดุจะเป็น พี ซี ไม่ใช่เป็นโลหะนะครับผม ด้านหลังนะครับ สังเกตเลยจะมีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่เลยบนล่าง มี knob ให้สอง knob knob แรก ซี ซี ที ก็ปรับค่า K ปุ่มที่สองเขียนว่า dim นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดตัวนี้รองรับอะแดปเตอร์ เอ ซี นะ อะแดปเตอร์ที่ใช้ได้เนี่ยเป็น ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์ ก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเอง ส่วน ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้ใช้ ยู เอส บี ยี่สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์ ก็ต้องใช้ พี ดี ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ขึ้นไป ถึงจะชาร์จมันได้ ตรงนี้อ่าวิธีการถอด reflector กดจะมีระบบตรงนี้ เมาส์เนี่ยภายนอกมันจะแปลกๆนิดนึง แต่เบื้องต้นใช้กับระบบเมาส์ที่เป็น mini Bowens ตัวเดิมได้ทั้งหมดนะร่มของ Ulanzi ก่อนหน้านี้ที่ออกเป็น mini Bowens ใช้ได้หมด ตรงนี้นะครับ ไฟอย่างที่เห็นเลยครับ เป็นไฟ ซี แอล บี ตัวนี้เป็น Bi-Color ปรับค่า K ได้ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูสเปคกัน ตรงไฟเนี่ยจะมีกระจกป้องกันพวกเวลาเราเปิดนอกสถานที่แมลงเข้าอะไรเงี้ยไปโดนตัวแผงตัวหลอดได้ ตัว Heat Sink นะครับ เป็น Copper Heat Sink ขนาดใหญ่เลยนะ ตัวนี้ดูแล้วมีพัดลมด้านในระบายอากาศ ตัวนี้น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบสอง กรัม หนึ่งกิโลตีไปเลย ทีนี้มาดูอย่างอื่นนะครับ Dimension ขนาดมันตัวนี้ความกว้างเนี่ย สิบสองจุดสี่ เซนติเมตรหน้าอย่างนี้อยู่ที่ สิบจุดสี่ ส่วนความลึกลงมาเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ถามว่าขนาดใหญ่ไหม ใหญ่กว่า แอล ศูนย์ สอง สาม กับ สอง สี่ นิดนึง เพราะตัวนี้กำลังไฟมากกว่าเท่าตัว วิธีการใช้งานครับ ให้เรากดปุ่ม power เปิดไว้ตรงนี้นะครับ เปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะบอก power on โดยการให้หมุนปุ่ม ซี ซี ที ตรงเนี้ย หมุนแล้วตรงขีดตรงเนี้ยมันสุด ก็จะเปิดการทำงานละ ในโหมด ซี ซี ที ครับ ก็สามารถปรับค่าเคลวินได้นะครับ ตัวนี้ปรับได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เค ถึง หกพันห้าร้อย เค ตัวอุณหภูมิแสงเนี่ยปรับได้ประมาณนี้นะครับผม นี่แต่สังเกตนะครับเนี่ย อย่างแรกเลยข้อระวังเดี๋ยวผมเอาใกล้ๆใหม่นะ เวลาเราเปิดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้แสบตามาก ฟังเสียงครับพัดลม อ่ะ อันนี้ ดังนะปีดปาร์นะตัวนี้ต้องบอกก่อนพัดลมแรงง่ายๆเหมือนรถแรงครับท่อต้องดังตัวนี้ร้อยวัตต์นะครับแต่อย่างที่บอกมันเป็นไฟพกพาด้วยตอนนี้ในตลาดยังไม่ค่อยมีต่อมานะครับมันจะมีโหมดซ่อนอยู่ด้วยสมมุติเนี่ยเราเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เรากดปุ่มดินหนึ่งครั้งครับมันจะขึ้นว่า Eco เป็นโหมดเงียบมันจะเปิดไฟ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และพัดลมเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะนี่ อันนี้เปิดอยู่นะ ให้ลองฟังเสียงว่าถ้าเป็น Eco ปุ๊บก็คือเป็นโหมดเงียบนั่นเองต่อมาครับให้เรากดค้างอีกก็จะมีเอฟเฟกต์อ่า เอฟเฟกต์ก็จะแบ่งเป็นหลายๆโหมดเลยครับมีทั้งหมดหกเอฟเฟกต์ทีเนี้ยไอ้ระบบพัดลมมันเนี่ยครับอย่างที่บอกมันดังก็จริงแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเปิดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะพัดลมจะไม่ทำงานนะหมายความว่าคนที่ใช้งานเนี่ยต้องการความเงียบก็เปิดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พัดลมมันจะยังไม่ทำงานเดี๋ยวไปดูตัวอย่างการใช้ตัวไฟตัวนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตด้วยว่าใส่ร่มตัวใหญ่ๆแล้วแสงเนี่ย soft เท่ากับพวกไฟที่ไม่ใช้แบตหรือเปล่า อ่ะต่อมาสเปคนะครับตัวค่าความเที่ยงตรงของแสงตรงนี้ได้มาตรฐาน ซี ไอ เก้าสิบห้า นะครับผมส่วนความสว่างตัวนี้วัดที่ หกพันห้าร้อย เค เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะระยะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เมตร ค่าลักที่ได้เนี่ย สามหมื่นสามพันสามร้อย ลักซึ่งถือว่าแรงมากอีกเรื่องนึงในคู่มือเขาบอกไว้ถ้าในกรณีที่เราใช้งานเนี่ยครับจนแบตแบบหมดเกลี้ยงเลยเขาแนะนำว่าให้ชาร์จทิ้งไว้ก่อนประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับแล้วค่อยมาใช้งานเพราะด้วยความที่ไฟมันแรงมากบางทีต้องใช้กำลังแบตค่อนข้างสูงตรงนี้เป็นข้อควรระวังนะส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตถ้าเราเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช้งานได้ที่ ห้าสิบ นาทีหมายความว่าเราซัดเต็มร้อยวัตต์เลยนะเขาบอกว่าเปิดได้สูงสุด แปด ชั่วโมงคือคุณอาจจะเปิดประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เปิดง่ายๆความสว่างไม่มากเนี่ยก็ลดหลั่นกันไปข้อดีตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวมีช่องต่อ พี ดี ก็ได้ต่ออะแดปเตอร์ก็ได้ค่า ซี ไอ ได้ เก้าสิบห้า นะตัวนี้อย่างที่บอกค่อนข้างครบตัวนี้เป็น Bi-Color อีกจุดนึงนะครับในการชาร์จนะครับถ้าใช้ ดี ซี ชาร์จจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อย นาทีในการกักกันนะครับถ้าเราใช้ พี ดี ชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ใช้เวลาชาร์จ แปดสิบ นาทีองศาของแสงเนี่ยก็ปกติของไฟ ซี โอ บี ทุกตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการใช้งานไฟแล้วก็ใช้กับร่มต่างๆเดี๋ยวลองดูครับตัวนี้ใส่ร่มขนาดใหญ่ๆแล้วแสงกว้างขนาดไหนครอบคลุมหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองดูตัวอย่างภาพกันครับผม เป็นไงบ้างครับเห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะว่าเจ้าตัว เอ็ม แอล ร้อยเนี่ยแสงที่ได้เป็นยังไงกันบ้าง ใส่ร่มแล้วเนี่ยนุ่มสะใจไหมอ่าแรงขนาดนี้ เพียงพอการใช้งานนอกสถานที่หรือเปล่า เพราะหลายๆคนก่อนหน้านี้จะเจอปัญหาเวลาไฟพวกนี้ไปถ่ายย้อนแสง ห้าสิบ วัตต์เนี่ยมันไม่พอนะตัวเนี้ยร้อยวัตต์ผมว่าเหลือแน่นอน ข้อเสียมีอย่างเดียวครับ ตอนนี้ที่ต้องรับได้คือน้ำหนัก อันนี้เตือนนิดนึงอย่างบางคนเนี่ยซื้อรุ่นนี้ไปไปต่อขาตั้ง เอ็ม ที เจ็ดสิบเก้า อาจจะไม่อยู่แนะนำขาที่แข็งแรงกว่านี้เพราะน้ำหนักตัวนี้โลนึงแนะนำหาขาพวก ที ที สี่สิบสาม อย่างเงี้ยจะแข็งแรงกว่าประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า เอ็ม แอล หนึ่งร้อย บี ไอ ครับผมลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม